เอามา สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี FC สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยครับ มา JH30 เดิมๆ สวยๆ มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วเพิ่งใส่สไลด์มาลงเมื่อคืนนะครับ จากลูกค้าจากพี่น้องประจำที่ผมไปซื้อประจำซื้ออยู่เรื่อยๆนะฮะเอามาดูมาดูมาดู ก็เพิ่งลงมาถึงเมื่อคืน แล้วจะสตาร์ทดูว่าเสียงเป็นยังไงแบบไหนราคาก็แสนกว่าบาทครับ ราคาขายแสนกว่าบาทครับ FC เราพี่น้องเราเนาะในช่วงที่ช่างอาร์ตกำลังประกอบแบตเตอรี่เดี๋ยวผมพาดูครับมามามาโอ้ครบจบนะคันนี้นะ สวยแห้งครับ สวยครับสวยสวยสวยปุ้งกีค่อนข้างที่จะดูดีเลยคันนี้มา หน้าหนาวครับ หนาวแล้วหนาวแล้วหนาวนี้ทำงานแบบสบายชิวๆจะปีใหม่แล้วฮะ เดี๋ยวลดราคาพิเศษลดราคาแบบราคาโปรปีใหม่ไปเลยแสนกว่าบาทแสนต้นๆนะคันนี้นะ FC เราพี่น้องเราใครกำลังมองหา รถตักไปใช้งาน รถตักราคาถูกไปใช้งานเอามาดู สภาพจะเป็นยังไงนะช่างอาร์ตสตาร์ทครับ เอาดูครับ หัวดุมไม่มีเยิ้มนะครับ ระบบเกียร์ใช้งานได้ปกตินะ เท่าที่เฮียเขาบอกผม เครื่องเดี๋ยวล้างทำความสะอาดหน่อย ก็จะดูดีครับ ตูดถ่วงครบ ตูดถ่วงครบ แต่ยังเป็นแขนสั้นอยู่นะครับ เนี่ยยังเป็นแขนสั้นครับนี่เดิมอะยังไม่ได้ต่อแขนเนี่ยแขนยังเดิมอยู่นะครับ ยังไม่ได้ต่อแขนนะคันนี้นะ ถ้าต่อแขนก็จะเป็นแขนยาวเนาะอ่ะมาดูช่างอาร์ตพร้อมแล้วก็จะบอกไปแล้วครับขึ้นละเนี่ยใส่รถสไลด์มาเมื่อคืนครับอึ๊บอ๋อหลังคาเป็นโครงเหล็กใหม่สตาร์ทใส่วะ <laughs> เอาหาแล้วทีนี้ torque มันค้างไหมดูดีๆ สตาร์ทตรงไหนทีนี้อ้าวพ่อสตาร์ทตรงไหนนี่
ไอ้สตาร์ทมองไหนดิ
<laughs> พอดีให้พ่อสิงห์รถยกยกรถสไลด์นะครับ ไปย้ายไม้ช่างอาร์ตหาที่สตาร์ทไม่เจอทีนี้เอา
รอยแล้วครับไอ้แล้วครับว่าสตาร์ทมองไหนบ่มีหมองเฮ็ด ลูกกุญแจบ่มี
ตายแล้วทีนี้
เราเฮ็ดอยู่แถวนี้แล้ว
เอาหาแล้วครับ สตาร์ทตรงไหนดูดิ ดูกันหน่อย หาที่สตาร์ทไม่เจอทีนี้ เอาหา เห็นปะ ก็เราไม่ใช่คนใช้อยู่ประจำเนาะ ถ้าคนที่เขาใช้อยู่ประจำเขาจะรู้ว่ามันสตาร์ทยังไง สตาร์ทตรงไหน อ๋อมันอยู่นั่นเด้ก็อยู่พวงมาลัยน่ะเนาะ แบตไม่มีไฟอีกแล้ว เอาลูกมีไฟมาใส่เนี่ยเนาะ อยากอายเพิ่นอีกแล้ว ทุกคลิปเอาโลด <laughs> ไม่รู้จะเอาแบตมาจังไงนักหนาเนาะ ใส่อยู่นู่นก็สองคันสองคันสองคันแบตโอ้ยเพราะผมไปซื้อรถอ่ะผมไม่เคยได้แบตมาสักทีไม่เคยได้แบตดีเพราะมันเป็นรถเก่ารถจอดเนาะ เอาให้ช่างอาร์ตประกอบแบตก่อนครับหาแบตจน วุ่นแล้วทีนี้ มีปะ10 ล้อรถนี้ก็ยังอยู่นะยังไม่ได้ขาย สงสัยจะอยู่กับผมอีกนานมั้งเนี่ยผมดูนี่ไงเนี่ยแบตสองลูกเนี่ยอยู่ที่โนคันเนี่ย เนี่ยรถเนี้ยคันละ200,000 กว่าบาทมา ราคาเริ่มต้นเอา250,000มาเลือกเอาเลย KT เอา250,000พอมาเลือกเอานะครับ FC เราพี่น้องเรานะครับ เดี๋ยวให้ช่างอาร์ตใส่แบตก่อนแป๊บหนึ่งครับผม หลังจากที่เปลี่ยนแบตเสร็จครับมา เผาหัวอยู่ใส่ละ แยกน้ำมันก่อน มีน้ำมันไหมกระโดดขึ้นกระโดดลงช่างอาร์ต ส่วนช่างทอนช่างชาติก็กำลัง เดี๋ยวให้ช่างอาร์ตติดแล้วขับไปนู่นเด้ออาร์ตติดแล้วขับมาพี่เด้อ ผมพามาดูครับ หัวลากคันนี้ติดมัดจำแล้วนะ FC เราจังหวัดนครพนมนะครับ ติดมัดจำก็จะไล่ระบบแล้วครับทีนี้ ติดมัดจำแล้วครับ หลงโบเกียร์ฟูลเลอร์นะครับขายราคามิตรภาพนะฮะ ติดมัดจำไปแล้วครับ กำลังไล่ระบบเมื่อวานเนี่ยยางระเบิดครับ ท่อนไปเมืองซอยอ่านได้ไป ไล่ระบบครับเมื่อวานนี้ยางระเบิดนะฮะยางระเบิดก็เลย ต้องมาไล่เปลี่ยนยางครับ แล้วก็ไล่ระบบลมนะครับ เตรียมส่งลูกค้าครับ เนี่ยครับติดมัดจำไปแล้วหัวลากตัวนี้ จอเขาลึกๆลึกๆจอเขาลึกๆ ตอนย้ายออกมายางมันระเบิดอะเมื่อวานอะมาไล่รายละเอียดแล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมพาสตาร์ท ดู10 ล้อคันนี้ด้วย ไม่มีน้ำมันหรือเปล่าฝั่งนู้นสตาร์ทยังไม่ติดเลย <laughs> เอาจี้หัวหน่อยครับ ดูระบบแล้วฝั่งนู้นนี่ครับบรรยากาศตอนเช้าๆเนาะ ไล่รายละเอียดในหลายๆอย่างนะครับก็ตื่นเช้ามาทำงานกันครับ ก่อนที่จะปิดร้านวันนี้ก็วันที่21แล้วมั้ง21 22นะครับ วันนี้นะครับ ตื่นเช้ามาทำงานกันก็ ดูไล่รายละเอียดถ่ายคลิปผมก็เลยว่าถ่ายคลิปคอนเทนต์รถตักคันนี้ที่มาใหม่ แล้วก็พา FC เราพาพี่น้องเราดูรายละเอียดตอนเช้าด้วยนี่ ช่างชาติเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางแล้วก็จะไล่ระบบครับเตรียมส่งลูกค้าอ่ะโอเค รออีกแป๊บเดียวครับ น้ำมันบ่มาบ่ท่อน ฮะ อ๋อ แบตดึงไปหมดแล้ว เอาโอเครอช่างทอนแป๊บหนึ่งครับ เอาติดแล้วครับ ดูระบบไล่ระบบขับไปแล้วทีนี้ ให้ช่างอาร์ตขับครับ จบที่ช่างทอน <laughs> ผู้กี่แรงอยู่เด้ ยกแบบไม่ต้องเร่งเด้ เอามาดูมาดู อาร์ต สูงแล้วครับ สูงเลยสูงเลย ชูแล้ว ย้อนแสงมาดูมุมนี้ครับไม่ย้อนแสง ครับมา เรียบร้อยกึบกับกึบ ผู้กี่แรงอยู่เด้ ไม่ต้องได้เร่งมากมายครับ ดูเดี๋ยวดูระบบวิ่งครับทีนี้ มา ถอยหลังแล้วครับ แรงอยู่เด้ ครับนี่แบบนี้เลย แบบนี้นะครับ ก็แค่นี้ครับรถตักเนาะ รถตักก็มีแค่นี้แหละครับเดินหน้าถอยหลัง ไปครับ เดี๋ยวให้ช่างอาร์ตไปกดบุกี้หน้าร้านเลย เดินตามกันไปครับ เดินตามกันมา ฝั่งนู้นก็มุงเปลี่ยนยางกันแล้วครับ กดไส้ดินนะ กดปุ้งกีไส้ดินนี่ อ่ะ มาทดสอบกันเร่ จะเป็นอย่างไร อ๋อแบบนี้ สบายครับ อาย เสียงมันเสียวฟันอะ <laughs> โอ้สุดๆอ้าว ไปช่างอาร์ต ล้างทำความสะอาดหน่อย เดี๋ยว เสร็จแล้วเอาไปล้างทำความสะอาดนะยกขึ้นฮะ ขับดีวะขับดีขับง่ายครับช่างอาร์ตบอก อาร์ต ยกขึ้นท้ายปกนะ เดี๋ยวจะให้ช่างอาร์ตยกขึ้นท้ายปก ควันไม่มีเลยเครื่องดีดี เครื่องดีดีครับ มา FC เราพี่น้องเราครับเครื่องดีมากครับรถอ่ะ เดี๋ยวให้ช่างอาร์ต ยกปุ้งกีขึ้น จะถ่ายปกครับ รถแรงนะเดินหน้าถอยหลังแรงแบบนี้ ก็แบบนี้ครับบรรยากาศสำหรับ FC เราพี่น้องเรานะ มาครับแสนกว่าบาทครับมาเอาไปใช้ ขายไม่แพงแล้วครับผม เอาราคามิตรภาพอยู่แล้ว อ่ะ จะถ่ายปกก่อนแป๊บหนึ่ง เอามาครับหลังจากที่ สตาร์ทยกลอง กดบุ้งกีดูรถแรงนะครับ ก็ให้ช่างอาร์ตกำลังทำความสะอาดครับล้างทำความสะอาดมันก็จะดูดีขึ้นนะ เห็นไหม เนี่ย ช่างอาร์ตฉีดน้ำยาล้างทำความสะอาด ลูกค้ามาดูของลองๆเมืองนะครับเพื่อมีเด้อ ขอบคุณหลายๆครับผม เอา มาช่างอาร์ตล้างทำความสะอาดแล้ว เดี๋ยวถามช่างอาร์ตก่อนการขับ อาร์ตการขับเป็นยังไง
ครับดีครับ
ครับดีครับไง
ครับเลี้ยวง่าย
แต่ยางไม่เด่นเท่าไหร่นะยาง1 2ฝั่งนี้ไม่เท่าไหร่นะครับยางนะFC เราพี่น้องเราก็ต้องไปเปลี่ยนยางเอาหน่อยนะครับ อ่ะ เดินทางมาถึงท้ายคลิปละ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะ 0879519226 095 664 3826 วุฒิชัย อะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์ชื่อนี้การันตีความถูก ชื่อนี้การันตีความมันนะ น้ำมันหมด <laughs> ขอบพระคุณทุกท่านมาก ๆ ครับ ขับมาล้างน้ำมันหมด เอ้า ไป